โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย
การปลูกป่าก็จะเป็นการ สร้างความร่มรื่น ให้กับบ้านเมืองของเรานะครับ แล้วก็เป็นการปลูกฝังเยาวชนนะครับ ให้รู้จักรักสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านนายกที่ได้ดำเนินกิจกรรมดีๆนะครับ แล้วก็หลังจากปลูกป่าแล้วก็ขอให้รักษาไว้นะครับ ความร่มรื่นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นที่ชื่นใจนะครับที่เห็นป่าทางด้านหลังนะครับ ก็ มีความร่มรื่นนะครับ มีความเป็นป่าธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้ รักษาไว้ให้เป็นป่าอย่างนี้ตลอดไปนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติประจำปี 2565 และขอเชิญชวนกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ มาร่วมกันปลูกต้นไม้โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมร พระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ